จิตวิทยาส่งข้อความให้ผู้ชายอยากคุยกับคุณค่ะ หลายคนมีปัญหา คุยกับผู้ชายแล้วเขามามาหายหายหรือว่าเขาดูไม่สนใจค่ะ ดูถามคำตอบคำค่ะ สาเหตุไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอค่ะ แต่มันอาจเกิดจากที่คุณไม่รู้จิตวิทยาในการส่งข้อความนั่นเองค่ะ และวันนี้องุ่นมีจิตวิทยา หก ข้อที่มันจะทำให้ผู้ชายเขาอยากคุยกับคุณค่ะ ข้อที่หนึ่งอย่าส่งรูปมุมเดิมๆไปให้เขาค่ะ มุมเดิมๆคือยังไง มุมผนังที่โต๊ะทำงานก็ที่โต๊ะทำงาน มุมเดิมทุกวันค่ะ หรือมุมสวนหย่อมก็สวนหย่อมมุมเดิมทุกวันค่ะ มุมโคมไฟก็มุมเดิม แทบจะไม่ให้เขาได้เห็นมุมอื่น หรือมิติอื่นในชีวิตเลย แบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสมองของมนุษย์ค่ะ เบื่อง่ายที่สุดค่ะ อะไรที่มันเป็นภาพเดิมๆซ้ำๆเรื่องเดิมๆค่ะ สมองจะหยุดสนใจค่ะ คุณจะไม่น่าสนใจสำหรับสมองของเขาค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทานกระเพาะปลามากๆค่ะ แต่ถ้าคุณทานกระเพาะปลาเช้าเที่ยงเย็นต่อกัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือ หก เดือน คุณสามารถทานได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนค่ะ ต่อให้คุณชอบมากแค่ไหน อร่อยแค่ไหนค่ะ แต่สมองเขาเบื่อแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณสวยแค่ไหนค่ะ แต่ถ้าคุณทำอะไรเดิมๆ ถ่ายภาพแต่มุมเดิมๆส่งไปให้เขาค่ะ สมองเขาก็เบื่อได้ค่ะ ข้อที่สอง อย่าส่งข้อความในเวลาเดิมเสมอค่ะ เคยส่งเช้าเที่ยงเย็นก็ส่งเช้าเที่ยงเย็น เคยส่งเก้าโมงก็เก้าโมงไม่เลทเกินสิบนาทีค่ะ ไม่มีคลาดเคลื่อน ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ คุณจะเป็นสิ่งที่สมองเขาคาดเดาได้และชินชาค่ะ มันจะไม่น่าสนใจอีกแล้วค่ะ เพราะว่าสมองเขารู้แล้วค่ะว่าเก้าโมงเช้าเนี่ยคุณต้องส่งข้อความมาให้เขาอย่างแน่นอนค่ะ อย่าทำอะไรที่มันเป็น pattern เช้าเที่ยงเย็น สมองไม่ชอบอะไรที่มันเป็น pattern เดิมๆค่ะ ถ้าคุณส่งเวลาเดิมๆตลอดค่ะ แบบที่คาดเดาได้ค่ะ สมองเขาจะเลิกสนใจคุณ คุณต้องหัดที่จะเปลี่ยนแปลงเวลาบ้างค่ะ เคยส่งแปดโมง เอ๊ะวันนี้ส่งหลังเที่ยงดีไหม เคยส่งหลังเที่ยง เอ๊ะวันนี้ส่งสักบ่ายสามดีไหม คุณต้องสลับไปสลับมา อย่าให้สมองเขาเกิดความเคยชินกับคุณหรือคาดเดาคุณได้ค่ะ ข้อที่สาม อย่าส่งแต่รูปกิจกรรมเดิมๆแบบเดิมๆไปให้เขาค่ะ หลายคนเนี่ยพลาดตรงนี้มากๆค่ะ ออกกำลังกายก็ส่งแต่รูปไปออกกำลังกายค่ะ แบบเดิมๆมุมเดิมๆ เออวันนี้เธอฉันมาวิ่งนะ ตอนแปดโมงเช้าเนี่ยฉันมาวิ่ง แล้วเธอก็จะได้รู้ว่าเออเนี่ยฉันมาวิ่งเหมือนเดิมนะ ฉันไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยฉันก็กิจวัตรวิ่ง ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แล้วคุณก็ทำแบบนี้ติดต่อกัน สาม เดือนค่ะ หรือเป็นคนที่ชอบส่งรูปอาหาร คือต้องส่งรูปอาหารไปให้เขาตอนเช้าอะทานอะไรส่ง ตอนเที่ยงเอาทานอะไรส่งไปอีก ตอนเย็นก็ส่ง นี่ข้าวเช้านะ นี่ข้าวเที่ยงนะ นี่ข้าวเย็นนะ คือส่งแต่กิจกรรมเดิมๆก็คือทานข้าว ก็ไม่ได้ต้องรู้มิติไหนของกันและกันเลยค่ะ ให้สมองเขาจดจำแต่ว่าอ๋อคุณจะส่งแต่รูปทานข้าวซะส่วนใหญ่ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ต่อให้คุณเป็นแฟนเขา บางครั้งค่ะ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณส่งมาเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมฟิตเนสของคุณแน่นอนเลยในเวลานี้ช่วงนี้ยังไงก็ฟิตเนส เพราะว่าส่งฟิตเนสตลอด สาม เดือนแล้วค่ะ สมองของเขาจะไม่อยากเปิดดูเลยค่ะ เพราะเขาคาดเดาได้หมดแล้วค่ะ ตอนแรกเขาก็อาจจะอยากเปิดดูค่ะ แต่เขาก็ไม่อาจต้านทานของความเบื่อของสมองได้ค่ะ เพราะสมองไม่ชอบ pattern อะไรที่มันเดิมๆค่ะ สมองจะเริ่มไม่อยากรู้แล้วค่ะ ดังนั้นทางแก้ค่ะ ส่งกิจกรรมใหม่ๆ ที่เขาคาดเดาไม่ได้บ้างค่ะ ในเวลาที่ส่งไปเนี่ย เขาจะต้องรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้เธอทำงานที่ไหนนะ เอ๊ะ วันนี้เธอไปออกกำลังกายหรือเปล่า วันนี้ไปเที่ยวไหน วันนี้ไปกับใคร และเมื่อคุณส่งไปคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะเอาวันนี้อยู่นี่เหรออ่ะวันนี้อยู่นั่นเหรอ คุณต้องทำให้เขารู้สึกแบบนั้นค่ะ ข้อที่ สี่ คุณไม่ควรส่งรูปทุกวันค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ขอทำไมเราถึงไม่ควรส่งรูปทุกวัน นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเราอยากให้คนคิดถึงเราค่ะ เขาต้องไม่ได้เห็นหน้าเราบ้างค่ะ เราต้องหายไปบ้างค่ะ ถ้าเราส่งรูปตัวเองไปทุกวันค่ะ เราเสนอหน้าของตัวเอง ไปให้เขาเห็นทุกเช้าค่ะ ความคิดถึงก็จะไม่มีโอกาสได้ทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ บางวันเป็นเท็กซ์อย่างเดียว หรือว่าบางวันก็มีรูปส่งไปบ้าง มีรูปกิจกรรมไปเล่าบ้างค่ะ ให้เขาเป็นฝ่ายถามเราบ้างค่ะ ว่าเราไปทำอะไรที่ไหนกับใครส่งรูปให้ดูหน่อย ไม่ใช่นำเสนอเขาก่อนหมดทุกอย่างค่ะ โดยการไปทำอะไรก็ถ่ายรูปส่งให้เขา ส่งให้เขาดูอยู่ที่ไหนกินอะไรอยู่กับใครค่ะ โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ถามเลยแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้สมองของเขาเนี่ย memory ไปเลยว่า ไม่ต้องสนใจคุณก็ได้ เพราะเดี๋ยวคุณก็รายงานเขาเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าไม่อยากทำให้สมองเขาเบื่อคุณ แล้วก็ memory ว่าคุณเป็น pattern เดิมๆ ที่มันไม่น่าสนใจค่ะ อย่าส่งรูปรายงานเขาทุกวันค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊กสองภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ